บวชใจ บวชกันไหมพี่น้อง ไม่ใช้เงินทอง เชิญทดลองบวชใจ
เมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาถึงที่วัดพระนอนตอนประมาณหกโมงครึ่ง จากนั้นเราก็จะออกมาช่วยกันกวาดใบไม้นะคะ บริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ ให้สะอาด แล้วก็ จากนั้นเราก็จะกินข้าวเช้ากันค่ะ เมื่อกินข้าวเช้าพวกเราก็ล้างจาน แล้วก็จะมีเวลาไปทำธุระส่วนตัวอาบน้ำ แล้วก็ตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยพวกเราก็จะเริ่มทำวัดเช้ากันค่ะ
ถือเอาศีลเช่น เป็นผ้าครองห่มกาย
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกาโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ในการทำวัดเช้าพวกเราก็จะทำการสวดมนต์นะคะ ซึ่งการสวดมนต์ของเราเป็นการสวดมนต์แปล ซึ่งมีข้อดีนั่นก็คือช่วยให้พวกเราเข้าใจในเนื้อหาของบทสวดมนต์ที่สวดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก่อนที่เราจะสวดมนต์กันนั้นนะคะ หลวงพี่ก็ได้บอกวิธีการสวดมนต์ ทำอย่างไรให้รู้สึกหายใจสบายๆ ทำความรู้สึกเหมือนนกบินช้าๆ เราก็จะสวดมนต์พร้อมกัน ได้ไพเราะและเป็นจังหวะด้วย ซึ่งเด็กๆก็สามารถสวดมนต์ได้เพราะมากๆเลยค่ะ สี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เทอญ
เมื่อพวกเราสวดมนต์เสร็จนะคะ หลวงแม่ก็จะให้พวกเราเจริญสติด้วยวิธีการนั่งยกมือ สิบสี่ จังหวะตามแบบฉบับหลวงพ่อเทียนค่ะ
หยุดกรรม สตินำก่อบุญ ปัญญาเจือจุน คอยเกื้อกูลอุรา ผู้มีพระภาคนำชี้ดังเปิดตา หยุดหมกมุ่นหา ลงแต่ทางมืดมน
เราก็จะไปเจริญสติในอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือการเดินจงกรมค่ะ ในระหว่างที่เราเดินจงกรม หลวงแม่จะเปิดธรรมบรรยายให้เราฟังไปด้วยค่ะ
อันที่จริงแล้วธรรมะเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากธรรมะเป็นเรื่องง่าย ฟังแล้วสามารถ เข้าใจได้เหมือนหลวงพ่อเทียนท่านบอกว่า อึดใจเดียว <laughs> ปึ๊ดใจเดียวบรรลุธรรมเลย อันนี้ฟังธรรมะนี่ง่ายเหมือนกัน ถ้าเราวางจิตวางใจดีๆนี่อาจจะมีอริยะเกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้ธรรมะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากซับซ้อนฟังอยู่ที่การฟังวางจิตวางใจถ้าเรามองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ยากมันก็ยากอ่ะต้องแก้ปัญหาถ้ามองทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายๆมันก็ง่ายนะมันยากมันง่ายเลยไม่ใช่ที่ปัญหามันยากมันง่ายอยู่ที่ใจของเราต่างหาก
หลังจากที่พวกเรากินข้าวกลางวันเสร็จ พวกเราก็จะทำกิจกรรมเจริญสติเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ใช่การเจริญสติในรูปแบบเหมือนเมื่อเช้า แต่เป็นการเจริญสตินอกรูปแบบ แต่ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ โดยพวกเราได้ทำกิจกรรม เติมดินใส่กระถางต้นไม้บริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระนอนจักรสีห์ค่ะ
หลวงแม่ซื้อดินมาให้พวกเราเจริญสตินอกรูปแบบ
ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจบัญชา นำสู่ทางมรรคผล
เดชะบุญค่า ทานศีลภาวนา ทั้งสามประการ
หลังจากทำกิจกรรมช่วงบ่ายเสร็จแล้ว พวกเราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนทำภารกิจส่วนตัว แล้วก็ มาทำวัดเย็นค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยซักถามเรื่องปัญหาข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับข้อธรรมะหรือว่าในการปฏิบัติต่างๆนะคะ
ค่ะสำหรับใน EP สอง นี่ น้องกิมเฮงก็ได้เล่าการดำเนินชีวิตประจำวันของการมาปฏิบัติธรรมไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ แต่เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะ คลิปต่อไปเด็กๆจะมาเปิดใจ เล่าความรู้สึกที่ได้มาปฏิบัติธรรมกัน สาม วันนี้ให้ฟังกันค่ะ อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ เจริญพรค่ะ